ปวดทรมานแสนสาหัสจนตาย
โอเคนะครับพอประมาณแล้ว เป็นยังไงครับดูแบบนี้แล้วมันรู้สึกยังไง <laughs> ความเป็นจริงนะครับมนุษย์อ่ะมันเป็นสัตว์ที่ไม่ได้เกิดมาฆ่า ถ้าสัตว์ไหนเกิดมาฆ่าอย่างสัตว์อื่นเพื่อดำรงชีพแต่แรกมันจะมีอาวุธติดตัวมาเลยคือเล็บกับฟันแล้วความแข็งแกร่งเพื่อที่จะล่าสัตว์อื่น แต่มนุษย์เป็นสัตว์ที่มาฆ่าในภายหลังโดยที่ตัวเองเนี่ยถ้าจะไปฆ่าสัตว์แข่งกับเสือก็ทำไม่ได้จึงต้องใช้ของมีคมจึงต้องใช้ของแข็งใช้อะไรเข้าไปทำลายให้มันตาย นี่มันเป็นเรื่องผิดธรรมชาติอย่างยิ่งเลยนะครับถ้าธรรมชาติออกแบบมาให้เราฆ่าสัตว์ต้องติดค้อนติดมือเรามาตั้งแต่แรกติดมีดมาตั้งแต่จากท้องแม่เลยเพื่อไปฆ่าสัตว์ พอมาเห็นความเป็นจริงคือธรรมชาติเนี่ยผิดธรรมชาติมากมนุษย์ไม่ได้เกิดมาเพื่อฆ่าแต่พอเวลาที่มนุษย์ไปฆ่าสัตว์ มันเป็นภาพที่ทุเรศทุรังอุบาท นะครับ เป็นภาพที่อุจจาตามากๆเลยถ้าเปิดผมเปิดสารคดีที่ สิงโตมันไปไล่กัดม้าลายไปไล่กัดกวางเสือไปไล่กินกวาง เราก็รู้สึกสงสารกวางนะแต่มันไม่อุบาทสายตาขนาดนี้นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับเพราะเรารับไม่ได้เลยว่าเผ่าพันธุ์เราเชื้อสายของมนุษย์ของเราเนี่ยมันโหดร้ายได้ขนาดนี้มันย้อนแย้งกับความรู้สึกความเป็นจริง นะครับแต่ละคนที่นั่งดูอยู่ผมเชื่อว่าหัวใจจะเต้นเร็วกว่าปกติความดันจะเริ่มขึ้นธรรมดาเวลาเราตื่นเต้นมากๆความดันจะขึ้น นะครับแล้วเราจะรู้สึกหดหู่จะรู้สึก มันน่าสงสารจะรู้สึกไม่สบายใจเลยที่เห็นภาพนี้ นี่คือจิตวิญญาณที่แท้จริงของมนุษย์มันมีความเมตตาอยู่ในนั้น เพราะเราไม่เคยเห็นพอเราเห็นแล้วจิตวิญญาณโพธิสัตว์จริงๆมันอยู่ในตัวคนแต่มันถูกกดเอาไว้ด้วยการเลี้ยงดูมาแบบนี้เรากินเนื้อสัตว์มาตั้งแต่เด็กจนกระทั่งนะครับเราไม่เคยเห็นภาพพวกนี้แต่พอเห็นแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่ความเป็นจริงแล้วมนุษย์มันไม่น่าจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าผมเอาภาพอีกภาพหนึ่งที่เอาคนไปเปิดเดินอยู่ในสวนสตรอเบอรี่ไปเก็บผักในสวนไปเก็บดอกไม้ที่เป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารเราจะรู้สึกหัวใจเราจะไม่เต้นแบบนี้เราจะรู้สึกสดชื่นมีความสุขกว่านี้ที่ได้เห็นภาพบางอย่างนี่คือความรู้สึกที่แท้จริงในก้นบึ้งจิตวิญญาณของมนุษย์ มนุษย์ไม่ได้ต้องการความรุนแรงเลย นะครับไม่มีใครหรอกที่ดูภาพนี้แล้วมันสะใจมันหนำใจถ้าคนคนนั้นดูแล้วสะใจหนำใจคนคนนั้นไม่ใช่มนุษย์นะครับไม่มีความเป็นมนุษย์อยู่ในตัวแล้วนี่คือ ของจริงที่อยู่ในร่างกายของเรา ผมเอาวิดีโอนี้มาดึงให้เห็นว่าจิตวิญญาณคนเป็นแบบไหน พอเห็นจิตวิญญาณตัวเองเวลาเห็นความเจ็บปวดของคนอื่นแล้วมันรู้สึกว่าไม่อยากทำเขามันรู้สึกว่ามันไม่ใช่แบบนี้มันไม่ถูกต้องนะครับ วิดีทัศน์นี้เนี่ยช่วยคนมากเลยช่วยให้คนเนี่ยลดการกินเนื้อสัตว์ลงได้ แล้วช่วยทำให้คนบางคนเลิกกินเนื้อสัตว์ไปได้ด้วยซ้ำ บางคนได้ถึงขนาดนั้นนะครับ ผมมาตรงนี้ผมหวังแค่ตรงนี้ ล้างที่ตับ 5% นะครับแต่ 95 คือเราควรจะรู้ว่าเราควรจะใช้ชีวิตยังไงเราทำผิดหรือเราทำถูกในสิ่งที่เกิดขึ้น เอาง่ายๆนะครับต่อให้ฆ่าสัตว์มาได้แล้วเนี่ยเราทำใจได้ในการฆ่าสัตว์ แต่ถ้าเรากินเนื้อสัตว์มาถ้าธรรมชาติออกแบบเนื้อสัตว์มาเป็นอาหารของเราเนื้อสัตว์จะต้องมีสาร antioxidant ที่ทำให้เราอายุยืนขึ้นไปเรื่อยๆแล้วไม่เป็นโรคไม่เป็นภัย แต่กลับกันพอเรากินเนื้อสัตว์มากมีแต่อนุมูลอิสระมาฆ่าเรา เราไปกินพืชผักผลไม้มันกลับได้สารต่อต้านอนุมูลอิสระมาช่วยให้เราอายุยืนขึ้น นี่คือความเป็นจริงนะครับ แต่ละคนเนี่ยผมไม่หวังหรอกว่าจะได้นักมังสวิรัติแต่ก็ได้นะครับได้เกือบทุกรุ่น นะครับ เอาแค่วันนี้ 100% ที่เรากินเนื้อสัตว์ถ้าเรารักตัวเองก็คือเราไม่อยากจะป่วยเราไม่อยากจะสร้างบาปสร้างกรรม เรา ลดเนื้อสัตว์มันลงมาเท่าที่เราทำได้ นะครับ เราอาจจะเห็นเนื้อวัวเนื้อควายมันเจ็บปวดมากขนาดนี้อาจจะเลิกก็ได้นะครับเห็นเนื้อหมูมันทรมานมันเจ็บปวดเลิกก็ได้เห็นเป็ดมันเจ็บปวดเลิกก็ได้ แต่ขอปลาอยู่ขอปลาอยู่เอาพยายามออกพยายามออกให้ได้วันนี้ไม่ได้ก็พยายามนะ ให้ชีวิตเราก้าวไปข้างหน้าให้ได้นะครับค่อยๆออกจากมันให้ได้ หรือบางคนเอาสูตรแบบนี้ทำได้ยาก ก็ยังกินเนื้อสัตว์อยู่ แต่ให้โอกาสตัวเองเพิ่มเติมใน1อาทิตย์นะครับ เรากินอาหารมังสวิรัติหรือไม่กินเนื้อสัตว์สักวันเลือกเอาวันเกิดของตัวเองเขาบอกว่ากินเจกินมังสวิรัติในวันเกิดไอคนที่ติดเนื้อสัตว์มากๆได้เลย365วันฉันจะกินวันเดียวในวันเกิดของฉัน นะครับ คำว่าวันเกิดในที่นี้เราเกิดวันอะไรวันจันทร์วันอังคารวันพุธเราเลือกเอาในวันเกิดของเรานะครับสักวัน ถ้าเกิดว่าเอามีวันเกิดเสร็จปุ๊บมีวันพระด้วยเอาบวกไปสักวันมันค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆได้เราใช้เทคนิคต่างๆแต่ละคนเนี่ยการจะออกจากเนื้อสัตว์บางคนง่ายบางคนยากมันแล้วแต่บารมีคนนะครับบารมีของคนเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะที่จะออกจากเนื้อสัตว์เพราะเราสะสมมานานแต่บางคนที่เขามีจริงเขาทำได้นะครับ ตรงนี้นะครับจึงขอฝากไว้ว่ารักกันจริงๆถึงให้ดูอย่างนี้ถึงให้เห็นถึงที่สุดขนาดนี้เพราะว่าอยากให้ออกจากความทุกข์ให้ได้อยากให้ออกจากความเจ็บป่วยให้ได้ นะครับ โอเคนะครับในส่วนของอบรมก็จะขอจบไว้